เอาครับผมพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พานสร้างพยายามผู้เดียวนะครับ
เห่าฮะเห่าครับ
บ่ได้ไปเฮ็ดนั่นนะห่าวนะ เฮ้ยเอานี่ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ นี่ครับ เอ้าทำไมไม่ได้เปิดกล้องมาด้วยครับนะ ตัวที่สองเข้ามาแล้วครับผมเอาครับผมนี่มาสรุปผลงานครับโซนี่ พอได้อยู่ครับอันนี้ของอาจารย์สารครับผมห้าตัวเลยเนาะ ของพานสร้างครับผม สี่ตัว ไอ้ไม้ก็ได้สี่ตัวเพื่อนครับมื้อนี้สี่สี่ห้าเอาเอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อคืนที่สี่ของเฮาครับผมเนาะ คืนที่สองประมาณไปมื้อคืนกับหมานะคืนหนึ่งคืนสองคืนที่สามครับหมานอยู่ นะครับมื้อนี้เฮาก็จะมาอยู่นี่ที่เก่าครับผม แต่วันนี้เราอยู่ที่นี่นะครับผมนครนายกเอ้ยเออแม่นแล้วเนาะนครนายกบ้านนาครับผม เนาะเมื่อคืนเราอยู่ปราจีนนะครับบ้านสร้างครับเป็นไงครับผม โดดไปโดดมา <laughs>
อย่างละสองคืน
อย่างกบเลยครับผมอย่างคืนแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปบ้านสร้างอีกครับผม เนาะ
ถ้าบ่มีหยัง
อ่าถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็จะไปตามโปรแกรมนี้ครับผม คุณนนท์พ้นผ่านสารเราไปแล้วครับอาจารย์สารเรานุ่น เล่นไปแล้วสามอันแล้วครับผมคงถ้าจะนั่นอยู่ นะหมายเราเป็นสภาพแบบนี้ครับผมนี่ครับ อันนู้นเป็นวัดครับผม ให้เดาว่าวัดอะไรนะครับผม ไอ้ไม้มาบอก
วัดผู้น้อย
<laughs> นี่ครับผมสภาพเราเป็นอย่างนี้อ่ะ ยังไงเดี๋ยวรอชมครับผมว่าจะมีหมายสวยๆให้ดูไหมครับวันนี้เนาะรอลุ้นรอติดตามครับผมเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ พันสารกำลังเตรียมตัวครับผมแต่ว่าพันสารไปแล้ว อืม
อย่าไปคนละข้างอีกแล้ว
สุดยอดสุดยอดไปครับผม ครับ ไปครับวันนี้ยังไม่ใส่หมวกเลยหัวล้านหมดแล้วเนี่ยอ้าว จ้าครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมผลงานพลังสีฟ้าครับขึ้นนี่สีหมานขึ้นมือขึ้น แล้วตอนเช้าหรือเปล่านะครับเนาะไปครับ อ๋อครับผม <laughs> อาจารย์สารครับผมเขามาทำตามอาจารย์มาทันแล้ว
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นคืนที่เท่าไหร่ครับเนี่ย คืนที่เท่าไหร่แล้วของเราเนี่ย
คืนที่สี่แล้ว
คืนที่สี่แล้ว <laughs> เอาครับผม ลุยกันน่าดูครับผมเราก็มา วันนี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะครับผมถ้าไม่อุบัติเหตุเราก็จะอยู่นู่นนะครับ บ้านสร้างปราจีนนะครับผมแต่ว่าเรามาแล้วเราก็เลยต้องมาดักที่นี่ ของอาจารย์ยังมีรอยมันกัดอยู่นะตรงผมฝั่งผมไม่มีว่ะ
ต้องออกไปนู่น
ผมต้องไปนู่นนะผมว่า ครับผมผมใส่มา ห่างๆฮะ เอาไปครับพี่น้องเดี๋ยวรู้กันครับผม ดักหนูกันแล้วเจอกันครับตอนยามพี่น้องแล้วไปครับ ไปบ่ายสอง ฮะ สามโมงแล้วเอาไปครับผมลุยครับ
ก่อนเยอะ
ก่อนเยอะครับผมไปครับ เอาครับผมพี่น้องมื้อนี้ พานสร้างพยายามผู้เดียวนะครับ
เห่าฮะเห่าครับ
บ่ได้ไปเฮ็ดนั่นนะห่าวนะ
อืม ไอ้นั่นไอ้
อาจารย์ เราคิดผิดหรือเปล่าเนี่ย ใส่นิดเดียวอ่ะ เฮ้ย โอเค เราคิดผิดหรือเปล่าเนี่ย
จะไปรถ
ไม่ใช่แต่เราดักนิดเดียวไง
<laughs>
ไม่หาตัวนี่พี่น้องเนี่ย
นี่ตัวนี้
ใส่หน้าแปลงเดียวนะครับเนี่ยหาตัวเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอา ไอ้นี่มาล้างล้างให้เดี๋ยวตักน้ำ
ฮะ มันจะบ่ได้ไปยามมันจะบ่
เฮ็ดเลยก็ได้ไว้ช้างเฮ็ดไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวตักน้ำมาให้
เราได้ไปเลาะซะก่อนเลยกันนะ
สวย
ไก่ เฮ็ดไปเลย
โอ้โห โอ้น้ำมาเต็มเลยวะ
ล้างหน่อย
อ่าฮะ โอ้โหโอ้โห
มีข้าวมันหน่อย
ตัว ตัวพ่อเพิ่นห่าวแม่บ่ได้เพิ่นไปเด็ด ฮะ โอ้ ให้กัดน้อยๆนี่นะ
อืม
แม่นบ่พี่น้องมึงพันสร้างไปเล่นมาหาตัว ยามกลับบ่พอยี่สิบสามสิบหลังซ้ำ หน้าแปลงเดียวตัวเนี่ย
อืมยางมาแค่นี้แหละครับ
โอ้โอ้ หนูมาแอกอยู่นี่เว้ย
สวยสวย
น่าจะเข้ามาอยู่นี่
โอ้โหพี่น้องครับพี่มึงครับนี่ นี่ผลงานพันสร้างผู้เดียวนะครับนี่เมื่อเกี่ยวกับไอ้ไมโอรี่กับ พันสารนะครับนี่โอ้ โอ้ เดี๋ยวกลับไปใส่เพิ่มว่าสัน
บ่
<laughs> เอาครับผมพี่น้องสำเร็จละเมื่อกี้นี่พ่อของป่าของพ่อเนาะ
อืมเดี๋ยวเขาจะมาสูบน้ำแต่เช้า
ถือว่าเทศไม้บางพ่อเพิ่นนี่มาสูบน้ำใส่มืออื่นเศร้ามืออื่นแล้วเนี่ยอย่างงี้เดี๋ยวลอง มันมีเฮข้างหลังอะเนาะ เอามื้อนี้กับบรรยากาศนี่ครับผมนี่อยู่กำลังก่อไฟกัน
ฟังเสียงว่าเงียบกิ๊บกูดะ
ปุ่นเอ้ยคักแต่ว่ากำมวยไปเนี่ย ถัดไปครับพี่น้องครับนี่ โอ้ ยามเล่นๆกันได้ดูหาตัวครับผมงามโอ้ครับผม บ่ธรรมดาครับเอาไปครับนอนหลับฝันดีนะครับเด้อ นี่ครับเฮ็ดบ่ได้หนูนี่
เจอกันมื้อเช้า
มื้อเช้าบ่โอเคครับ
อันไหนอันนี้ต้มหรือ
ครับผมพี่น้องสวัสดีมื้อเช้าครับผม ผมพี่น้อง เอฟ ซี คอยแม่ลูกนี่ครับผม <laughs> มื้อนี้ห้างตื่นเช้าเลยครับ เก็บกลับเลยครับผมเนาะ เพิ่นที่มาสูบน้ำเพราะว่าเครื่องเพิ่นที่มาตั้งตรงนี้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ เครื่องเพิ่นที่มาตั้งนี่มันสิขวางทางเพิ่นนะเราไปจอดข้างนอกพูนครับผม เพิ่นนี่ที่มายามแยกแยกกันยามนะครับเด้อพุ่น พูนพันสร้างกับพันสารไปพุ่นแล้วครับผม ก็คืออาจสิ ฟ้าวนะครับผมอาจสิเปลี่ยนไม้นะครับมื้อนี้ เพราะทางนี้เพิ่นสูบน้ำเขาเนาะ เขาจะไปอีกหมายหนึ่งอยู่ปราจีนนะครับเนาะ ปราจีนบุรีครับทางนี้เป็นปราจีนบ่ไกลครับผม หมองที่ผมไปดักหนูเนาะว่างั้นวัน สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับผม <laughs> เอาครับผมบรรยากาศเช้าๆครับนี่ นี่ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นไงเนาะ แจ๋ว ครับผมเฮาอะ เป็นเฮ้ยยังดิ้นครับผมยังดิ้นครับ เฮ้ย โอ้ ดิ้นครับผม เออเออบุป่าบุดงมาพี่น้อง พ่อตรงนี้ครับ ครับผมหายครับผม ยังหมดเลยพี่น้อง โอ้เรียบร้อยครับผมนี่ เห็นเปล่านี่นี่ นอนในแม่งนี่มีหมูเนี่ยมากวนมันบ่ นุ่งหลายครับพี่น้องเดี๋ยว ลงกัน เออเรียบร้อยครับผม ตัวแรกมันจมน้ำเลยเอาจัดไปครับ ไปต่อพี่น้องเต้นขึ้นแล้ว โอ้โหสุดยอดครับผมไป มันมีอีกสองหลัง มันทนมีโตมัน โอ้ย คือมีหนูเยอะเลยครับพี่น้องแต่ว่า น้ำมันท่วมครับผมหัวเราก็หกน้ำผุด เรื่องบนปลาเขาคน โอ้สองหลังนี่เสื้อผม ไปครับ เฮ้ยเอานี่ครับผมพี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ นี่ครับ เอ้าทำไมไม่ได้เปิดกล้องมาด้วยครับนะ ตัวที่สองเข้ามาแล้วครับผม อุ้ยยุ่งหลายขนาดพี่น้องเอ้ย มันหกอะครับผม อุ้ย อืม อืม สองตัวครับผม โอ้ตัวรุ่นเดียวกันเลยครับเนี่ย เข่าเต็มๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย เข่าเต็มๆเลยเนี่ย เอาเก็บหนูครับผมพี่น้อง โอ้โหแจ๋ว ครับผมพี่น้องโอ้ย เรียบร้อยครับผมลังนี่ ฮ่าฮ่า นี่ เป็นไงครับ เจอน้ำแดงผมห้อยไหมเข้าไป นี่หนูรุ่นกำลังไงครับผม ผมว่างไว้นี่ได้ครับนี่ แสดงหนูสิหลายครับผมแต่ว่ามันหกมันยางยากครับผมนอกวง โอ้โห ผมว่าแต่ไม่เหยียบงูเหลือมตัวใหญ่ เออ ถัดไปครับตัวที่สาม ตัวที่สี่ที่หาเป็นของแซ่บครับผม จัดไปพี่น้องเอ้ยสุดยอดแต่ไม่กินแล้ว โอ้โห พี่น้องบ่ นี่ผมใส่นี่ ครับผมไม่ใส่หรอพี่น้อง โอ้โหโมแมนบ่สิ เอ๊ะบ่ถือ โอ้ยเบิดเลยครับเจ้าของหน้าเพิ่นมา อันนี้แล้ว สูบน้ำแล้วครับผม ใส่ครับพ่อ ทางนี้ก็ซื้อๆครับผมพี่น้อง เอาครับผมนี่มาสรุปผลงานครับโซนี่ พอได้อยู่ครับอันนี้ของอาจารย์สารครับผมห้าตัวเลยเนาะ ของพันสร้างครับผม สี่ตัว ไอ้ไหมก็ได้สี่ตัวเพื่อนครับผมนี่สี่สี่ห้าเอ้า บนใบหวยได้พี่น้องให้ไปซื้อบ่ซื้อบ่ด่ากันเนี่ย
ออกหวยเจ้าเลย
เออสี่สี่ห้าครับผมนี่โอ้ ออกคนนี้นี่แหละมั้ง หรือศูนย์หรือศูนย์สี่ห้านี่ครับผมนี่ทะเบียนผมสี่ห้าศูนย์นะครับ ทะเบียนรถที่บ้านทะเบียนไม่อ่าศูนย์สี่ห้าครับพี่น้องเอ้า มามื้อนี้ก็ได้หนูมาทั้งหมดนี่เช้านี้เนาะ อ่าสิบสามตัวนะครับแล้วก็มาขึ้นหาครับผม สิบสามสิบ ห้ายี่สิบ เห็นปะ
น้ำหารสิบแปด
ฮะสิบแปดบ่โอ้ยว่ายี่สิบเนาะ เอาครับผมนี่เรียบร้อยครับเอาย้ายไม้กันนะครับเนาะเป็นอีกมือหนึ่งนะครับผมเป็นไงนี่ นี่ครับรถเฮาไป ดูครับติดตามผลงานต่อไปครับผมว่าจะเป็นในมือมือนี้เนาะแก้มือไหมครับผมไปครับ